ครับหลังจากที่เรา ทำการแปลงค่าให้เหลือ 1 แล้ว ต่อมาเราจะบวกค่าเข้าไปนะครับ บวก 1 แล้ว ก็คือเป็น2นะ พอเป็น 2 แล้ว <coughs> เราต้องการให้เก็บ 4 หลัก บวกกับตัวอักษรด้วยก็เป็น 5 หลัก ทีนี้ผมจะเปิดดูใน DB กันนะครับ auto number ไม่ใช่สิ auto number ใช้ฐานข้อมูลอะไรจำไม่ได้ดูกันนะ auto test ตัวนี้ ตอนนี้เราจะเหลือเป็น U01 เสร็จแล้วทีนี้มาใช้คำสั่งเช็คนะครับ if comment ตรงนี้ก่อน มีค่ามากกว่า 0 และน้อยกว่า ไม่ใช่สิน้อยกว่า 9 มากกว่า 0มากกว่า 0 น้อยกว่า 9 ไม่ใช่ ต้อง มากกว่าหรือเท่ากับ 10ก็ ให้ บล็อกหนึ่งรับเทคนิค เท่ากับ u ผมจะเก็บอยู่ที่หลักพันนะครับ และเชื่อมด้วย get num นะ รันดูครับ ไม่เข้าเงื่อนไข นำต้องมากกว่า 0เนี่ยใช่อยู่แล้ว มากกว่า1ไม่ใช่ ผมจะใส่เป็น มากกว่า 10หรือเท่ากับ ไม่ได้ <coughs> น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10ขออภัยนะครับ ไม่ตก เป็น true เราก็จะได้รหัส U0002 เก็บ4หลัก เสร็จทีนี้ ผมจะเก็บ if ต่อ น้อยกว่าเท่ากับ 100 text ก็เท่ากับ ตัด0ออก1ตัว แล้วเชื่อมด้วย get num ผมจะสมมติค่าเป็น 00 65 เราก็ได้ 0066 ก็ <coughs> มาอีก if text เท่ากับ ไม่ใช่สิ get num น้อยกว่าเท่ากับ 1,000 ตัด0ออก1ตัว เชื่อมด้วย get num แล้วผมจะเปลี่ยนเป็นหลักร้อย 289 นะ ใช่ไหม1 2 3 4 2 8 2 9 0 if อีกครับ ผมจะใช้ else if ดีกว่า else if หรือถ้า ไปอีก แล้วก็ else นอกนั้น text กับ u เฉยๆ and get num อันนี้ค่าอยู่ที่ หลักร้อยนะครับ จะเปลี่ยนเป็นหลักพัน เป็นหน่วยสิบร้อย พัน หน่วยสิบร้อย พัน ก็เป็น 9อันนี้เป็น6 7 6 8นะ ผมจะลองใส่หลักหมื่นจะได้ปะ ไม่เคยลองนะตรงนี้ หลักหมื่นไม่ได้นะครับ หลักหมื่นก็จะตัด มันก็จะเก็บแค่4ตัว โอเคทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็ต้อง ทราบขอบเขตข้อมูลของท่านก่อนนะครับที่ก่อนที่ท่านจะออกแบบ ข้อมูลนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะส่วนโค้ด นี้ก็เช็คค่า แล้วดึง มาเก็บในตัวแปร อัน นี้ก็เราก็แปลงค่าให้เป็น integer แล้วนี้เราก็เช็ค แล้ว query กลับลงไปฐานข้อมูล ครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ